นะครับก็สวัสดีนะครับก็ตามกันต่อนะครับในคลิปที่สองนะครับนะการประกอบนะครับ ตอนนี้จะขึ้นเสาแล้วครับนะโอ้ได้ดูการขึ้นเสาแล้วนะครับนี่นะอ่า
ผู้เดียวโครที่
อ่าเอา ลูกน้องไม่มีครับนะ นี่ มาดูวิธีการขึ้นเสานะครับ อ่า เสานี้อีสูงก็เสาเก้าประมาณจากเส้นเนี่ย
ยี่สิบเซน
สูงก็ยี่สิบเซนเนาะ แสดงมือก็ต้องขยายแล้วท่านนะแขนมือขยายเบิดมันเนี่ย
ตั้งโต๊ะ
ซ้ำเก่าอันบ่
แต่ว่าอันข้อพวกข้อพวกยังขยายออกเบิด
โอ้ขยายออกเบิดเนาะ ไอชุดไฮดรอลิกมาไปเนี่ย
บ่เพิ่นสั่ง
ไม่ได้สั่งเนาะ อ่าชุดไฮดรอลิกยังไม่มานะครับ ตอนนี้สั่งไปจะเป็นเกียร์นะครับ เพลาหน้าเพลาหลังมาแล้วนะครับตอนนี้
เดี๋ยวจะทำ
อืม
เดี๋ยวจะเพิ่นเฮ็ดให้อยู่
โอ้พันธุ์ไทยโยนปะ ก็ส่งไปที่อู่ของลูกพี่ช่างเขียวแล้วครับนะอู่ของ ช่างพรนะครับ สมพรการช่างนะครับ อู่ที่ประกอบรถอีแตนซิ่งนะครับนะใช้แชสซีของปิกอัพนะครับ อ่านี่ครับโอ้กำลังขึ้นเสานะครับนะอันนี้เขาเอิ้นนี่ยังก่อนขึ้นเนี่ย เอิ้นนี่ยังเนี่ย
เสากระดุม
บ่นี่แม่นเจ้า หัดว่ากันไหม
เนี่ย
เออ
แช่ม
แช่มมันบ่โอ้เนื้อจับ
เอิ้นแช่ม
แช่มมันบ่ อืม อ่าความรู้นะครับนะเล็กน้อยนะ <laughs> กับอุปกรณ์เครื่องมือช่างนะครับ อ่า
แต่ปากกาก็อีกแล้วเป็นไปที่รถ
เออปากกาอีกแบบนึงไงเนาะ
แม่น
อันนี้เงินแช่ม
ตัวนั้นตัวนั้นจับง่ายกว่า
อืม
อันนี้ยืมสร้างใหม่เขาเจ้ามา
โอ้ยืมเขาเจ้ามาอีก <laughs> เออ
สร้างบ่มีหยังหรอกมีแต่ตู้เชื่อมกับเบิ่ง แค่ทุ่มละ
<laughs> ช่างยืมตัวนี้แม่โอ้
กับมัดสมองมานึง
เออ เอานะครับถึงเพิ่งเป็นขั้นแรกนะครับนะความนะครับอุปกรณ์ก็อะไรก็ยังไม่ค่อยได้ครบเท่าไหร่นะครับนะ
บ่ได้ว่าเสียขายเนาะ
อืม อ๋อ
บ่ได้ว่าเสียขายน้อย เพราะว่า
พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับนะโอ้ยของมีคุณภาพอันนี้เขาก็เอาคือเก่า เอานะครับนี่
รับประกันความแข็งแรง
โอ้ได้ฉากเลยนะครับนะโอ้ถือว่าคำนวณออกมาได้เป๊ะเลยนะครับนี่โอ้โห อ่ามุมฉากครับนี่โอ้โหเนียบนะครับแหมสม เหมือนกับช่างอยู่ตามโรงงานเลยนะพี่น้องนะตามลายผลิตเลยนะครับ อ่า แคมป์นะครับยืมนะครับยืมช่างไม้นะ
เอ้ยโอ้ อยู่ได้บ่เนี่ย
นะเอานะครับนี่ตอนนี้เสา
เดี๋ยวไหนก็
ด้านฝั่งด้านซ้ายนะครับก็ได้ขึ้นเรียบร้อยนะครับนะ
เดี๋ยวมันตกใส่หัว
อ่า เชื่อมก่อนเชื่อมก่อนเชื่อมก่อนนะ
เดี๋ยวมันตกใส่หัว
อืม เชื่อมยึดไว้ก่อนนะครับอ่า นี่ ลวดเชื่อมก็ใช้ของโกเบอย่างดีนะครับนะ เชื่อมนี้ก่อนครับเชื่อมนี้ก่อนนะ โอ้ อ่ะพรุ่งนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้ดูเหมือนเดิมนะครับนะเนื่องจากว่าช่วงกลางวันนะครับเราติดภารกิจเยอะนะครับที่ไร่นะ อ่า ก็ไม่ได้มาถ่าย เอฟ ซี ได้ดูนะครับทั้งวันนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่ะช่วงนี้ งานค่อนข้างเยอะนะครับ แต่เราก็จะมาอัปเดตให้ทุกวันนะครับตอนเช้าๆนะครับมาอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ ความคืบหน้านะครับของเจ้าคีบสูบเดียวนะครับคันที่สองนะครับนี่คันแรกจอดตั้งตั้งงานอยู่นี่แหละครับนะต้นแบบนะครับ นี่คันสองกำลังขึ้นเสาแล้วนะครับอ่า ใส่ปากกาหน่อยนะครับ เออแชมป์แชมป์แชมป์ครับแชมป์ยืมนะ อ่า
ฉันยืมเลย
โอ้เรียกว่าขังเนี่ยอัน
ผู้ใดมือสองมันอยู่ให้เศร้าเนี่ยผู้ให้
อันยืม
สื่อตัวเลย
<laughs>
แท่นเจาะแท่นเจอมา
อืม นะครับเอียงได้ระบบได้มุมได้ฉากเลยนะครับโอ้ เอามาดูด้านข้างหน่อยนะพี่ซี อ่า ถือว่าได้มุมได้ฉากเลยนะครับนี่นะโอ้ตรงกันเป๊ะเลยครับนี่นะอ่า คันต้นแบบกับคันที่สองนะครับนี่ขยายขึ้นไปอีกยี่สิบเซนนะครับ เพื่อการยกนะครับ ขึ้นรถหกล้อได้สบายนะครับ คันแรกนะครับยกใส่คันนั้นแหละครับนะอีแตนนะครับ อันนี้จะใส่หกล้อนะครับพวกเอวพวก ร้อยสิบร้อยสิบห้านะครับได้สบายเลยนะครับ ถ้าเป็นในหกล้อยักษ์ได้ป่ะเนี่ย
ผมก็ บ่ได้วัดเบิ่งเว้ย
หกล้อยักษ์เตี้ย
อืม
โอ้บ่ได้มีในแบบเนาะ
บ่บ่แม่นไม่ได้แบบหรอกมันนั่น
ถึงบ่ค่อยมีคนมาใส่แก้อ้อยความหรอกว่าหกล้อยักษ์ก็ได้มันใหญ่หมด อืม นะนะครับน่าจะได้ระดับแล้วนะครับ
มันตัวนี้ก็จริงแล้วมันมีเส้นอยู่มันไม่ถึงเส้น
อืม
เราสร้างผู้เดียวอย่างนี้นะ
ครับขึ้นเสาแล้วนะครับนะ เชื่อมยึดนะครับ อ่า โอ้ใหญ่กว่าเดิมนะครับ เอฟ ซี นะ คันนี้เห็นบางคนเพิ่นพ่อมาหน้าหลังเล่นมาเนี่ยโอ้
เนี่ย คน
อืมหน้าหลังเลย
หลังพอใส่
อ่า กำหนดส่งมอบเพิ่นเมื่อใดน่ะ
ฮะ
ส่งมอบเพิ่นเมื่อใด
สัญญากันไว้เดือน ต้นเดือนตุลามันเดือนยัง
โอ้เดือนพฤศจิกายนเดือนกันยา
เดือนตุลาไม่เดือนนานเลยมั้ย
เออเดือนหน้าสิงหา
ไม่ได้เบิ่งใบนั่น
เดือนหน้าสิงหา
สิงหากันยาตุลา
อืม
ประมาณ กันยาเนี่ยนะช่วง
อืมกันยาเนาะ ก็สิเลี้ยวก่อนอยู่ตัวเนี่ยสิเลี้ยวเลยไหม
แล้วเดี๋ยวตะเกียร์
อืมเนาะตะเกียร์ซื่อ
เดี๋ยวเกียร์มาเนี่ยกับประกอบปั๊บแป๊บ
อืม
ไปได้เลย อันนี้งานประกอบเสาเพื่อนอะอยู่กับเสาเนี่ยนะ
อืมนี่ละตรงนี้สำคัญเนาะ
เสาก็ได้ครับ
บ่ได้กับที่ไทยไฮดรอลิกทำงานบ่ได้เต็มประสิทธิภาพอีกแล้ว
เบี้ยวหลังเบี้ยวแล้ว
อืมเดี๋ยว
ตัวนึงยืดเต็มยังยืดไม่เต็มที่
อืมเฮ็ดให้ไฮดรอลิกแตกได้ ปั๊มไฮดรอลิกใส่ตัวเก่าเนาะเบอร์ยี่สิบห้าก่อนบ่
เนี่ย
อ๋อ
พอแล้ว ลงไปก็หันไปเพิ่มวิ่นเพิ่มเพิ่มอีกแล้ว
อืมมีเพิ่มไปอีก
เพิ่มรายจ่ายอีก
อืม
ว่าท่านนี่ครับโอ้ปานไหนเนาะ
สุดยอดแล้ว อ่ะตอนนี้เราก็มานะครับก็ได้ตั้งเสาพอดีนะครับโอ
แนวคน้ แนวคนขับกับบ่ได้ครับฝึกกับฝึกกับปาดคือหมู่เนาะ
อืม
ฝึกปาดได้อยู่บ่เรื่องฝึกปาดอ่ะ ผู้ใดมัก เร่งตึ๊ดๆๆเขาน่ะโอเค
อืมอันนั้นก็ได้เห็นไหม
ได้ มักตึ๊กจักตึ๊กจักตึ๊กจัก
<laughs> อ่า อ่ะนะครับดูองศานะครับโอ้เนียบเลยนะครับนะ ประกบเข้ากันเป๊ะพอดีนะครับนะโอ้อย่างกับ เป็นแม่พิมพ์แม่แบบเลยนะครับนะนี่เป็นงานตัดเชื่อมนะครับ
อย่างจังน้อยเว้ย อย่างว่า
อืม
อย่างงานเขาเลยสิ
อืมอย่างนั้นเขาเลยจ้ะ
เสาลม
นะครับถือว่าแข็งแรงเลยนะครับนี่ เอาคันนี้ก็จะได้ไปอยู่สีชมพูแล้วครับนะ บ้านอะไรก็ไม่รู้นะครับนะ เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับนะ
บ้านนี้ยังลืมบ่ต้องอยู่ในใบนี้อยู่
อืม
บ่นี่หรอก
อืม อ่าระดับน้ำจับ
ล่มอีหลีปะ
เออล่มวะ เออล่ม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  เอียงหน่อยนะครับเอียงหน่อยนะนี่จากระดับน้ำนะครับนะนี่ ต้องให้ได้มุมได้ฉากแล้วครับนะอย่างนี้ไม่ได้นะครับเนี่ย ต้องให้มุมได้ฉากนะครับ
มางออกไปเชื่อมอะไรเนาะอย่างนั้น
อืม
ก็ฝีมือไปไหนนะ เอาจากของมันงานดิบเนาะ
อืม
<laughs>
นี่ไปเลยนี่งานลอยเลย
งานลอยอะ
อืม
งานกวงลูกค้า
งาน
เอาจากของกับเป๊ะเอื้อนเหรอวะ
อืม
ส่วนสิได้
โอ้ก็บ่ห่างเที่ยดอก
สามหมื่น
ขีบมาเบิดปีประสาทก็ได้
บ่
วินมาห่างเที่ย
เป็นนะ บ่มีห่าง
อืม ต้องให้ได้มุมได้ฉากนะครับนะ
เดี๋ยวงานประกอบอ่ะ ดูงานประกอบครับ
อืม
การประกอบได้ดีก็อยู่นี่ ถ้าแรงขึ้นก็อยู่นี่
อืม
ถ้าแรงไม่ขึ้นก็อยู่นี่แหละ
เป็นหลักของวิศวกรรมนะครับยานยนต์นะครับนี่นะโอ้ ต้องให้ได้เป๊ะทุกอย่างนะครับนะ สุดยอดจริงๆนะครับนะ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเอาไว้ตามต่อนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับเราจะมาอัปเดตตอนเช้า เอฟ ซี ได้ดูอีกครั้งนะครับนะว่า เจ้าคีบสูบเดียวจะไปถึงไหนแล้วนะครับนะเนื่องจากว่าเรามีภารกิจเยอะครับเอาคลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ